นี่นะคะ ตีนไก่เราได้มานะคะ เราก็เอามาล้าง นะคะ แล้วก็มาตัดเล็บ วิธีตัดเล็บตีนไก่นี่นะคะ ง่ายๆป้าแป๋วจะบอกเทคนิค เนี่ย ตีนเขานะคะเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยมนๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ตรงช่วงเนี้ย เนี่ย เราจะตัดตรงช่วงนี้ค่ะง่าย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย ง่าย นี่ การทำอาหารนะคะ ทุกอย่างมันมีเทคนิค ถ้าเรารู้จักเทคนิคทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้น นี่ค่ะ เนี่ยตรงเนี้ย นี่นะคะ เนี่ย นี่ ใส่เกลือ น้ำเดือดนะคะ เอาตีนไก่ลงไปต้มเลยค่ะ ป้าแป๋วก็ใส่เกลือช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ตีนไก่ของป้าแป๋วอยู่ที่กิโล ป้าแป๋วจะต้มไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ มีเคล็ดลับในการต้มตีนไก่ค่ะ ป้าแป๋วจะใส่สาเก นี่เป็นสาเกสำหรับทำอาหารนะคะ ใส่สักประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ จะทำให้ตีนไก่นี่นุ่มนะคะ อร่อย ต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาน็อกน้ำแข็งค่ะ เราจะน็อกน้ำแข็งทิ้งไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากเราน็อกน้ำแข็งเสร็จนะคะ เราจะมาแช่เบกกิ้งโซดานะคะ ไก่ป้าแป๋วนี่ก็กิโลนึงนะคะ คนให้ผงเบกกิ้งโซดานี่ละลาย จากนั้นเราก็เอาตีนไก่ลงไปแช่นะคะ เราแช่เบกกิ้งโซดานี่นะคะ เพื่อที่จะให้ตีนไก่นี่นะคะ กรอบเด้งค่ะ อย่างน้อยก็สักประมาณหกชั่วโมงนะคะ แช่ไว้นะคะ อย่างต่ำ การแกะตีนไก่ของป้าแป๋ววันนี้นะคะ อาจจะไม่สวยค่ะ ป้าแป๋วเน้นเลยนะคะ อาจจะไม่สวย แต่เร็วค่ะ แล้วทันใจป้าแป๋วขอแนะนำนะคะ ถ้าใครอยากจะทำกินอยู่ที่บ้านเนาะ ทำกินที่บ้าน ไม่ ไม่ใช่ไปทำขายนะคะ ก็ลองใช้สูตรของป้าแป๋วนี่ดูนะคะ แต่ป้าแป๋วขอเน้นว่าแกะตีนไก่ป้าแป๋ววันนี้นะคะ ไม่ใช่แกะสวยนะคะ แต่เน้นความเร็วค่ะ เน้นเร็ว นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กรีดนะคะ จากนั้นป้าแป๋วก็จะใช้กรรไกรนะคะ นี่ นี่ ออกง่ายไหมคะ นี่ แปลว่ามันง่ายดีกว่าที่เราไว้นี่นะคะ หรือว่าแล้วแต่ใครถนัดค่ะป้าแป๋วก็ถนัดใช้แต่ไอ้นี่แหละค่ะตะไคร้เนี่ย เราก็ทำไปค่ะนี่ นะคะเอาเขี่ยออกเนี่ย นี่เห็นไหมคะ นี่ ถ้าป้าแป๋วทำไม่ได้ถ่ายนะคะป้าแป๋วก็จะทำเร็วอยู่นะ นี่แล้วก็แซะเข้าไปนะคะแล้วก็นี่ นี่เอามือแซะ อืม เห็นไหมคะ ก็แปลว่ามันง่ายดีนะ หลุดออกมาทีละอัน ตรงนี้นะคะเราก็ใช้มือนี่ แหวกมาตรงนี้นี่ เห็นไหมคะ นี่ นี่เสร็จแล้วค่ะ ป้าแป๋วมีเคล็ดลับในการหั่นหอมทำยำนะคะ จะมีอยู่สองด้านใช่ไหมคะ แบบเนี้ยนะคะ หั่นแบบเนี้ยกับหั่นแบบเนี้ยสำหรับทำยำนะคะ รสชาติของหอมจะอร่อยค่ะป้าแป๋วขอให้หั่นแบบทางนี้นะคะ เนี่ย การทำอาหารนี่นะคะ ก็มีเคล็ดลับหลายอย่างนี่ค่ะ หั่นทางนี้นะคะ สูตรการทำน้ำยำนะคะป้าแป๋วก็มีคลิปที่ทำไปแล้วนะคะ อยู่ในคลิปนี้นะคะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ น้ำยำ วันนี้ป้าแป๋วจะกินรสชาติแบบเผ็ดๆ มากินกับป้าแป๋วเลย ป้าแป๋วมีอินารีชูชิด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้วิธีทำนะคะ ว่าทำยังไงนะคะป้าแป๋วก็มีคลิปนะคะ คลิปนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะมาชิมกันอิตาลากิมัสป้าแป๋วคิดว่านะคะ เหมาะสำหรับที่จะทำกินที่บ้านนะคะ เพราะไม่ค่อยสวย <laughs> แกะไม่ค่อยสวย แต่ความเร็วนี้นะคะ โอเค ยกให้เลยนะคะ เราจะได้ความเร็วนะคะ ถ้าใครต้องการแบบเร็วๆนะคะ แกะแบบเร็วๆ เราก็ทำกินกันที่บ้านนะคะ สูตรนี้ก็ลองเอาไปทำดูกันค่ะ ชะอม อืม ผักกระเฉด อืม อืม แซ่บ อืม ฝนตกค่ะ ตกทุกวันเลยช่วงนี้ฝน โควิดที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ยังมีเยอะอยู่ค่ะ อืม เผ็ดแต่ก็แซ่บนะคะ อืม <laughs> อืม อื้อหือ เผ็ดเอาเรื่อง ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยเนาะยำ อืม อืม แซ่บ อืม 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 อินาริซูชินี่นะคะ รสชาติเขาจะออกหวานนะคะ อืม แก้เผ็ด อืม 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 อร่อย ใครอยากทำนะคะป้าเป๋วมีคลิปนะคะ ก็ลองไปทำดู อืม อืม โอเคนะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็มานี่ค่ะ แกะตีนไก่แบบง่ายๆ แบบใช้กรรไกรแกะนะคะ ถ้าใครอยากจะลองทำสูตรนี้ก็ลองทำดูนะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกริ่งแจ้งเตือนให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ